สำนักงานข้าราชการพลเรือนหรือกพ.ได้เสนอเรื่องต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อกำหนดให้วันที่ 1 เมษายนของทุกปีเป็นวันข้าราชการพลเรือน เพราะตรงกับวันประกาศใช้พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนฉบับแรก คือวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2472 โดยเริ่มต้นจัดงานวันข้าราชการพลเรือนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2523 ต่อมาได้มีโครงการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นและพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นในงานวันข้าราชการพลเรือนของทุกๆปีจนถึงปัจจุบัน สำหรับจังหวัดตรังในปีพุทธศักราช 2563 คณะกรรมการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดตรังได้มีมติคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดตรังจำนวน 3 ท่านประกอบด้วยนายแพทย์ไกลสอนโตทับเที่ยงหัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลตรัง นางบุษราพรศรีรักษาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกยางอำเภอกันตังจังหวัดตรัง ดาบตำรวจสุธินัทเส้งรอดผู้บังคับหมู่ฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
ดิฉันเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นคนภาคอีสาน รับราชการครั้งแรกที่จังหวัดตรัง ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจเสียสละทุ่มเท เพื่อพัฒนาจังหวัดตรัง ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย ให้มีความก้าวหน้า ความเจริญ โดยการทุ่มเท เสียสละ เวลา อุทิศตน อุทิศใจ เพื่อให้ข้าราชการเป็นข้าราชการที่มีความสมบูรณ์นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการครองตนครองคนครองงาน
การทำงานก็คืออย่างราชการเนี่ย ลำดับแรกเลยก็ต้องบริการประชาชนครับยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางคือสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามแต่ถ้าเรานึกถึงชาวบ้านไว้ก่อนนึกถึงประชาชนไว้ก่อนแล้วเราสามารถที่จะตอบสนองเขาได้ก็จะทำให้ งานนั้นออกมาอย่างสำเร็จแล้วก็เป็นการเข้าใจ ระหว่างประชาชนกับราชการเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นความสำเร็จ โดยยึดประชาชนเป็นหลักนะครับเอาความต้องการเขาว่าเขาต้องการอะไรเราคิดตั้งแต่แรกว่าเมื่อเรายังไม่รับราชการเราเห็นว่าเมื่อเวลาเราไปติดต่อราชการเนี่ยเราต้องการอะไร พอเรามาเป็นราชการแล้วมารับราชการแล้วเราก็ต้อง ย้อนกลับไปว่าความต้องการของประชาชนคืออะไรและเราก็ทำตามนั้นนะครับก็จะออกมา ได้ตามความประสงค์แล้วก็เป็นความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับคือการได้ทำงานอยู่กับชาวบ้านเนี่ย มันมีความสุขมากเลยก็คือการได้ช่วยแก้ปัญหา การได้ช่วยตอบคำถาม การได้ช่วยคลายความทุกข์ให้เขาเนี่ยเป็นความสุขของผมเลย ผมได้มีโอกาสทำงานวิทยากรมวลชนสัมพันธ์ ป้องกันยาเสพติด แล้วก็ไปให้ความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อการดูแลสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง สังคมเมื่อเขาได้รับการ เติมเต็มในเหล่านี้เขาก็มีความสุข เป็นความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานอยู่กับประชาชนครับ
ตัวดิฉันเอง ได้เกิดแรงบันดาลใจจากครอบครัว ซึ่งคุณพ่อ ได้ปลูกฝังให้ลูกๆทุกคนประกอบอาชีพโดยสุจริตเป็นแบบอย่างที่ดี ให้นำคำสอนของพ่อหลวงของเรามาใช้เพื่อที่จะเป็นแบบอย่าง ให้แก่คนรุ่นหลังได้ยึดถือได้ เอาไปเป็นแบบอย่างที่ดีได้ต่อไปค่ะ
งานราชการนั้นเป็นงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับวิถีชีวิตของประชาชนซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นปกติตามสถานการณ์และกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป ข้าราชการทุกคนจึงต้องทำความเข้าใจงานในหน้าที่ของตนให้กระจ่างชัดและรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องเหมาะสมโดยยึดมั่นแน่วแน่อยู่ในเป้าหมายของการปฏิบัติราชการคือประโยชน์สุขของประชาชนและความเจริญมั่นคงของประเทศชาติ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ประจำปีพุทธศักราช 2564